พี่พี่มาไว้พี่ ทางหน้ามาตั้งเรียงกันพี่
น้ำมัน น้ำปลา หมดแต่ซื้อชิ้นแห้งมาหมดเลย
เบิดบ่
หมดเลย หมดเลย
โอ้โห อ้าวพี่น้องเอ้ย EP ที่ 2เด้ออันนี้เนาะ สบายดีอีกรอบหนึ่ง
สบายดี
โดย ยังบ่ทันไปทางใดเนาะ ต่อ EP ที่ 2เพราะว่ายังบ่ทันได้เสร็จสิ้นภารกิจเฮามื้อนี้เนาะ
สบายดีเด้อปาสโล
แต่ก็เสียดายที่ว่า น้องลูกหลานอยู่กันบ่ครบเนาะเพราะว่าอยากให้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะแต่สงสัยแบบว่าเฮาก็มาช้าแหน่จักหน้อยนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวติดภารกิจก็เลยมาช้า
เพิ่นก็เลยไปก่อนเนาะ
ก็เลยพากันออกเมื่อไร่เมื่อนาว่าซั่น
เพิ่นก็บ่ได้ไปดินทางใดแล้วว่าไปนาแล้วว่า
ไปนะ
ไปหาหยังอยู่นะเอาก็สิถามนี่
ไป
ไปหาขุดจิลงจิหล่อกันอยู่บ่
บ่ลุงมีสยามไปขุด
ยังบ่มีเสียมอยู่ ยังบ่ได้บ่เสียมน่ะ
หมอ
คันได้แล้วสิไปบ่
เออได้ไปขุดอยู่
ได้แล้วสิไปเนาะ
ผักที่ซื้อมาให้มื้อน่ะปลูกแล้ว
ผักน่ะ
ยัง
ยังบ่ได้ลงมือ
ยังบ่มีเสียมอีกแล้วจ้ะ
ในมันอยู่ไสเดี๋ยวนี้ผักน่ะ
มาพาไว้ดีๆเลย
ในยังอยู่เฮือนอยู่
โดย
มันบ่ออกให้ซุมเจ้าดอกคะแนวน่ะ
กันอยู่ว่า
เออ
บ่แล้วมันสิปลูกยาม
เพิ่นบ่ได้สิปลูก
พูดแล้วเกี่ยวเข่าพูด
บ่มะขามโพดน่ะปลูกยามนี้เด้
โอ้
มะขามโพดน่ะเด้ก็จะปลูกน้ำโพนน้ำหยังอะเด้น้ำคันเนาะคันนาเด้ เฮาก็บ่ได้รดน้ำ
มะกะโพดน่ะปลูกเด้อ
ปลูกได้กินได้พวกมักอึน่ะเด้
ไป ชับ มักอึมักอันนั้น
มักอึมักพริกน่ะมักแตงมันมีเขาจะปลูกเห็นบ่
เออแบบ เขาเจ้าบ่ฮู้เนาะ
ปลูกยามแรกในว่านี่อันนี้
แม่นเขาเจ้าบ่ฮู้ว่า
บ้านที่คอยน่ะปลูกน้ำคันเนาะคันนาเด้ แล้วเขาก็ซักข้างเขาก็ได้กินคือมักทงมักถั่วนะ
มันกระโพดน่ะปลูกได้ตอนนี้เนี่ย
ข้าวโพดก็
ไปเสียบใส่แล้ว
มักแตงก็ปลูกได้
ปลูกได้เบิดหั่นแหละ
มักแตงก็ปลูกได้ได้
แล้วจอกมัน
ก็คือเขาบอกไงให้ปลูกน้ำคันนาคันนาเด้ ปลูกได้บ้านที่ข่อยมีแต่ปลูกกินยามนี้ได้
เสียหญ้าออกแล้วก็
คือเขาปลูกยามนี้มันสบายสบายคือเขาบ่ได้รดน้ำ
เคยปลูกอยู่บ่
เขาเจ้าบ่เคยปลูก
คันบ่เคยปลูกแหละคือหมักแตงเฮาขุดคู่ได้เฮ็ดคู่มันได้ขุดแบบคือคะน้านะ
ปานคันนาแล้วเขาก็ไปเอาหมักแตงน่ะไปเสียบเสียบเสียบใส่เด้
หมักแตงสาลีน่ะ
อย่าไป
คิดออกแล้วว่า
อย่าไปเอาขี้ตมใส่
เพราะว่าคณะปลูกเป็นเลยเนี่ยนี่
บ่เฮาปาดปาดขึ้นปาดขึ้นให้มันนั่นจากมือหนึ่งเขาจะไปเสียบ อันนี้หมักแตงน่ะไปเสียบใส่
เขาว่าปลูกยามแรกมักแตงตัวนั้นนะ
บ่ปลูกได้กินได้เลย
ยามแล้งก็ได้อยู่ก็สิได้รดน้ำแน่เนาะยามแล้ง
แม่นยามนี้เขาปลูกเขาสบายแล้วถ้าได้กินคือใส่ปุ๋ยมันกันเขาอยากมันงามเด้ ก็สบายเฮาบ่โทษน้ำโทษใน
ลอง ไปซักลองเบิ่งตัวใดอันนั้นก็พอได้กิน
มักอึก็มีจะไปซักชะโลดจะมีบ่โพนน้ำโพนน้ำหยังเด้
เออ เออมีอยู่
มองจูดมองหยังไปปลูกชะโลด
เป็นโพนที่ว่าเจ้าขุดปลูกหมากพริกหมากพายนะปลูกไปตามนั่นแหละมากระโพด
ป่า
มันสบาย
บางอย่าง
อืม
เฮาก็บ่ได้รดน้ำมันก็ออกเองเฮาแค่ลกหญ้าลกหยังนั่นแหละ
เขาบ่เคยเนาะเขาเจ้าบ่เคย
เรา
นั่นแหละ
บ่เคยปลูก
เรา
เราบ่เคย
ต้น
จะเฮาจะบอกเจ้า
ปลูกนะเราบ่เคยปลูก
อืม
ปลูกยามแรก
ดังนั้นแล้วเรายังบ่ฮู้นะ
เขาว่าสิปลูกลองเบิ่ง
ส่วนมากยามมักอึนะเขาเจ้าสิปลูกยามนี้ได้สบายข่อยนะ
แม่น บ่เคยปลูกเลยบ่ฮู้
มันง่าย แล้วมันก็งาม
ยังเราปลูกแล้วเรารู้จักมัน เราเคยปลูกนี่
ปลูกโลดแต่มันไม่มีแบบ
เจ้ามีอันนั้น
นี่เรา
มันมีโพน
เจ้าก็เอา
บ่มีเนาะ
มีหยัง
ไปปลูก
บ่เคยมีก็บ่จักจักยามใดแล้วเขาปลูก
เนาะ ยามได้ ฟังซุมข่อยบอกเด้อแล้วไปเฮ็ดตามบาดนี้
ตามที่ข่อยบอกหั้นแหล้ว
เออเฮ็ดแถวคันหน้า
คันหน้าแล้วจะแทงคือแทงแบบ เลียนมักจกไปดิเลียนมักจกไปละมื้อหนึงแล้วจะเอาไปเสียบบัดเอาบักแตงน่ะเสียบเจะเอาห่างเอาถี่ทำไร
เออ
เจ้าไปเสียหญ้าเสียหยังออกแล้วก็ขุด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 ไปแล้วก็ปลูก
บ่เสียปานขึ้นเด้แถมคันหน้านั่นแล้วก็ปลูกแตงเลย
แบบนั้นก็ได้คือกัน
เฮ็ดแบบนั้นง่าย
ไปฮ้อนได้ลงตารางไป
ตามที่เฮาอะนะ
ไป ลงตารางพี่น้องเอ้ยมันฮ้อนเลย
โอ้ยแถวแพ้
พอละ
ฮ้อนมันฮ้อนมันเอาอยู่เทิง
เพื่อนเพิ่นก็โล่งๆไปเนาะ แล้วก็ กวดอยู่แล้วว่าเดือน เนาะ เฮ็ดมาอย่างเงี้ยเนาะ ยังบ่มีก้อย
ความหก ความเปื้อน เอ้าพ่อยคือว่าซื้อมาให้อยู่มื้อนะ
ปวดแล้ว
เออ เอาสาดนะวาซาโล เอาสาดลงมาโลด นี่สาดลงมาปูอยู่นี่ บ่นี่โลดนี่นั่งอยู่นี่ มันจังห่ม บ่ นี่แหละปูอยู่นี่แหละนี่
เอาบ่ฉาดู
ป แผ่นเดียวก็พอ
เอาพื้นหนึง
แผ่นเดียว
แล้วก็เป็นไปปูอยู่ในเรือนเนาะ ได้สาดแล้วก็ปูนอนแล้ว เอาไว้กัน
การนกยูงเนาะงามเลยตัวนี้
เด้อ
การนกยูง
พูดอะไรจะตื่นปุ๊บ
งามบ่ มาเด้ เอาข้างการนกยูงขึ้นมันลุกจังคัก
ปูลงโลดนี่ปูลงเลย เพราะว่าที่นั่งเด้ที่เอาของมาวางนี่นะ เอาของมาวาง เนาะ
อืม
ไปขนของมาบ้านนี่มีหยังเอาขนมาเบิดเลยใน กระบะรถน่ะ
อยู่ทางนอก บ่แซวเด้อ
ตัวนั้นบ่แม่น เอ้ อันนี้ถุงงานกล่องข้าวดอก
ขยะ
เอาลงไปโลด
อันนี้บ่แม่น
น้ำก็สิเอาอยู่บ่น้ำนะ
เรื่องพี่จะไปเอา
อันนี้
ไอ้คู่อันนี้
เบิ่งใช้เอื้อยเพิ่นตัวนี้ นี่สาวพร
ได้บ่นักบ่ น้ำถังมัน
ปลาถกน้ำผกน้ำไปทาง
ไว้เด้อ เอาไปปรุงใส่สาดให้โลด
ผมลงได้บ่ ผมใช้ศาสตร์นะ
แล้วก็จะตายจะออกมาทางนั้นพอ
เอาลงบ่ทันนะ
เอาคันอยากได้ก็ลงมาโลดน้ำนะก็ได้
ได้ก็เอาลง
ได้ก็ไปหันบ่แซงมันก็ตกมาได้ก็ตกไป
เอาไปได้ก็บ่ เอามาละ
แซง
ถ้าอยากกินก็ลงมาน้ำนะ
อย่าลง
เว้าแซวหยอกเขาซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อ ปกติเขาก็ซื้อมาให้เขาเบิดนั่นแหละ คือลองใจเขาซื่อๆนะว่าเขาอยากได้อีบ่นะประมาณนี้เนาะ
ได้แล้วมาคือได้ทุกคัน
พี่ตั้งไว้พี่ข้างหน้าพี่ พี่มาไว้พี่ ข้างหน้ามาตั้งเรียงกันพี่
น้ำมัน น้ำปลา หมดเลยซื้อชิ้นแห้งมาหมดเลย
เบิดบ่
หมดเลย
หมดเลยไข่
โอ้โห
อุ้ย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  อุ้ย อุ้ย
อีหยังอันนั้นน่ะ
สมิง เกี่ยวไม่ข้อหักเนาะสมิงเนาะ แกโลดในธงน่ะในธงดำมาออกเบิดน่ะ มีหยังในธงดำน่ะแกออกเบิดคอย
ก่อนจะ
คอยเด้อคอยเด้อ
คุ
มีหยังแน่น่ะ
เกิบผู้ละคู่ เอื้อยกับน้องเจ้า
เอื้อกับน้องเด้อฮะ
เจ้ากับบาสโลบ่
ใส่ ผ้านี่เอาไว้นี่ว่างใช่แหละ นี่เลยเด้อผ้าบาทนี่
เครื่องมือ
จกก็มี
กาแขผู้จักจกน่ะ
เสียมก็มี
เอามาดูมีด เอามาอันหนึ่งมีด แม่น อันเดียว
เอาอันของกินมาวางกันนี่ กินของผมเองนะไข่
อันนี้คือเป็นผ้าห่มเนาะอันนี้เป็นผ้าห่ม
ผ้าห่ม
ใส่อันนี้ไข่นี่บ่
ไข่วางเพิ่น
ไข่
เพิ่นเห็นนั่นเด้
ไข่สองแตะ
ไข่สองแตะ
ดอกไข่นะจ๊ะ
ผ้าห่มเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ผ้าห่ม อันนั้นหม้อเนาะอันนี้สิเป็นซีนแห้ง
เอาขึ้นมาตั้งให้ก็ได้อันนั้น น้ำเมือกน้ำมัน
อันนี้เป็นซีนแห้ง เอาน้ำมันน้ำปลานะมาพี่ดุ
นี่ได้ไว้ไงเด้
เออ น้ำปลา โอเค
หม้อ
เคยกินอยู่บ่น้ำปลาเนี่ย เคยกินอยู่เนาะเห็นว่าใส่แต่เกลือ หม้อนี่เอาไว้คือ บ่มีแต่หม้อกระทะเนาะ
ฟังเลยบ่
แบบสิทอดไข่หั่นนะ
เจ้าก็ทอดอยู่บ่ไข่
เอาไว้นี่ เกิบนะ ของสองไอ้น้องเด้อมีแต่ของชุมเจ้าเด้อบ้านนี้บ่ให้ใส่เด้อโซนเข้าน่ะเด้อ
ใส่โลด
บ่ให้ใส่เด้
ซื้อมาแล้วใส่โลด
มีใหม่ก็ใส่ใหม่เด้
ไผสิเอาสีใดของคนใด
บ่มันมีเบอร์ 9 ครึ่งกับเบอร์10ครึ่ง
บ่มันคนละเบอร์ได้ 9กับ10
เบิ่งเอาหั่นแหละ
ไผสิมักตัวใดติ
เอาหัวสีใด
เอาเบอร์10
เข้า
ดีใจอยู่บ่ <laughs> คือเห็น หน้าคนดีใจนี่นะโอ้
อ่ะคือบ่พอใจแท้บ่าวสะโลเนี่ย
ย เนาะ
Rồi là cái ngô cái đó มีใครมีใคร
อีหยังอีก ผ้า
ถ้วยใส่ถ้วยอยู่ใส่
ช่วยเห็นเลิกคุยดิ
ถ้วยอยู่ใส่ ถ้วยอยู่ในถุงนี่บ่
เขาบ่ได้ให้มาบ่
ขี้เงินเรียบร้อย เบิ่งดูในหม้อนะเจ้าก็ใส่หม้อ
เออในหม้อมึงดู
อันนี้โอ้ย
ถ้วยอยู่ในหม้อเอาออกมา
ถ้วยในหม้อ ตกใจเบิดนะว่าเขาบ่ให้ถ้วยมาเพราะว่า
เออ
วางเทิงหมอนะ
ครบเลยพี่น้องเอ้ย มีหม้อมีถ้วยมีบ่วงกระโตก ปลาซีครอบเวลา ของอยู่ของกินได้กวบไว้ แมงวันจังบ่ต้อม
จะวางมาเอาสีแดงกันไปกิน
มาจะลง
เล่นไหลน้ำหมอเลย
<coughs> น้ำกินก็ซื้อมาให้ สามตุกสามถัง
มีรถส่งน้ำอยู่บ่ในบ้าน โอ้บ่มี
มีบอนขายบ่ เออบ่มีก็มันเบิดก็เจ้าก็ไปใส่น้ำสางแล้วมากินเอา เนาะ แห่งสบายตัวมีกระตุกเลย
มีกระตุกเลยเด้
บ่ยากดอก เนาะคันว่าน้ำมันน่ะบัดต้องใช้เงินซื้อเขานะพี่น้องเอ้ย ตัวใดมันประหยัดเขาก็ประหยัดเอาหากินเองกินน้ำธรรมชาติไป เนาะ ผ้าห่มสามพื้นบ่อยู่นี่นะ
เอาพึ่งเอาเบิ้งสามเผาสามพื้นเดี๋ยวบอก
เป็นผ้าห่มเด้อ
พอห่มตุ้ม
ส่วนว่าข้าวกระสอบหนึ่งนะฮู้ตี้ว่ามาแต่ไส
โอ้
บ่ฮู้
เอามาแต่เฮือนนางลอยเด้อ
โดย
บ้านนี้อย่าไปถามหาได้
เขาแก่มาให้
อย่าไปถามหาน้ำน้องเด้อ
มาทำดอก
แกมาให้นี่เขาแกมาให้ แต่จุมเจ้าไปเอายาก
บ่มีรถเนาะ
ผู้ใหญ่ใจดีคนเดียวกัน ที่ ซื้อเสื้อผ้าให้หั่นละ เบิดเท่านี้ที่ของหะเนาะ
เบิดเบิ่ง ไปเบิ่งใหม่ก็เพื่อค่า
ในชีวิตข้างนี้คาจะติด เอ้ยดีใจบ่บ่สโล ได้ผ้าไปพันต้องไปเห็ดข้อไก่ได้บัดนี้
เสียมก็มีแหละ
ไปคุมยังจะรอได้บัดนี้
เห็นอยู่เสียมน่ะ
บ่เห็นเสียง
ฮะ
อืม นี่
เสียมมีได้สองอันผู้ใด
โดยซองนั้นแล้วนะ
ดามมันเห็ดเอง
ได้มันต้องเห็ดใส่เองได้
โดย
บ่มีไผเห็ดให้ได้เห็ดเองเป็นแล้วว่ะ
ผ้านี่ไว้อยู่เฮือนอันนึงเอามาหน้าอันนึง
นี่คือกัน
มีดคือกันปันกัน
โดย
นั่นน่ะให้มันมีใส่เบิดสองบอน เสียมก็มีแล้วบัดนี้ซ้ำสิขุดจิหล่อ
เดี๋ยวว่าบ่มีเสียมกี่แล้วบาท
สามสี่ห้าหน่อไม้
ซ้ำสิหาหน่อไม้
ไปซับ
มาแล้วตอนนาตีว่าบ่มีเสียมบ่มีผ้าบ่มีมีด บาดนี้มีมาให้เบิดเลยเด้อ
บาทนี้ซื้อให้เบิดเลยได้
โดย
กระโตกก็มีช่องอันแล้วก็แบ่งกัน
ผักไก่ปลูกและบาทหนึ่ง ปลูกคือข่อยเว้าหั่นแหละ
อันนี้แหละคือเพิ่นซอยต้นทุนเฮามาเนาะ เพิ่นซอยเป็นต้นทุนเฮามา ให้เฮานี่แบบ ยืนได้หั้นนะ มีแข้งมีขาบัดนี้ก็ เฮ็ดเองหาเองบัดนี้แบบเฮามีต้นทุนแน่เลยเด้ เอาไปต่อยอดเอา คือไก่หั้นแหละเพิ่นก็ เอาต้นทุนให้เฮาเนาะเฮาก็เลี้ยงเอาลูกมัน
ลูกกับหลานมันเนาะ
ไว้กินไว้ขายก็แล้วแต่ ประมาณนั้นแหละอันนี้ก็คืออุปกรณ์เครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือเฮาเป็นผ้าเป็นมีดเป็นเสียมเป็นจกนั่นนี่แหละ
รักษาไว้เพิ่นให้มาแล้วก็ได้
แบบให้ซุมเจ้ามีแนวเฮ็ดแนวทำหั้นนะ พอสิได้กิน ได้ใช้เลี้ยงครอบครัวเจ้าของ แม่นบ่บ่าวสโล บ่าวสโลและเป็นอ้ายใหญ่หมู่สามีพ่อใหญ่แล้วแหละอยู่ในเฮือน เป็นผู้ใหญ่กว่าหมู่เด้
เป็นพอ
ต้องแบบ เบิ่งน้องเบิ่ง หลานนั่นแหละเนาะ
โดย
มีหยังก็บอกเขาสอนเขา คือความอยู่ความกินนั่นนี่แหละนี่ เจ้าก็เป็นผู้บอกเขาให้ประหยัดให้ยอมกินเด้อลูกหลานน้องนุ่ง
มันซื้อมาให้เนาะ
แม่น
เราต้องประหยัดกิน
แม่นสิเฮ็ดหลายแหละกินหลายได้บ่แม่นคิดเห็นตอนเฮาบ่มีกินว่าซี่ สิ่งก็ซื้อมาให้อีกมื้อนี้ก็ดี
เอาอันนั้นนะเห็ดไม้เห็ดหยังอันนั้นพึ่งไว้อย่ามันตกเนาเลยมันแห้ง
มีไข่มื้อนี้ก็มีไข่เข้ามา
เอาหอยใส่ไม้ไว้เลย
คุก็ได้คู่นึงพี่น้องเอ้ยไปหาอาบน้ำ
หาบนึง
ไผสิไปหาน้ำมัน
อยู่หน้าก็มีอยู่บ่หาบคุน่ะ
คุบ่
แม่น
โดย
หรือว่าปันกันกับในเฮือนนี่บ่คนละกิ่งน่ะบ่
โดยแม่นแหละ
โอ้บ้านนี้ออกไปโลดเด้อคู่มันน่ะออกไปอยู่นำกันโลดตัวนี้ก็ไว้อยู่นี้
<laughs> ตัวนี้ก็ไว้นี้
เอาไว้ให้สาวพรวิไลเพิ่นไปหาบน้ำ เวลาฝนตกมานี่ ก็บ่มีหางลิ้นเนาะก็มีหางลิ้นยังว่า มีแนวตรงแนวรอง กับพุยก็บ่มีพี่น้องเอ้ย โอ้หลายอันหลายแนว
สังกะสี มีกระพุ้ยแล้วต้องมีสังกะสีเอาไว้ในตรงนั้น
หลายอันหลายอย่างหลายแนวอีหลี
ยังบ่มีเนาะ ยังขาด หลายอย่าง
ยังบ่มี <coughs> พี่น้องลูกหลาน ชาวบ้านเขามาเบิ่งแซวแซวอยู่ บ่ได้มีไผว่าโอ้ยคือมาซอยแต่ครอบครัวนี้แท้เขาบ่ได้ว่าบ่
โดย
เขาก็เว้าอยู่บ่
เขาบ่เว้าดอก
บ่เว้าเนาะ
โดย
ก็เจ้าก็สิฮู้คือกันว่าครอบครัวนี่ทุกข์ยาก
แม่นครอบครัวนี่ ถือว่าบ่มีอิหยังหั้นแหละพี่น้องเอ้ย บ่มีคือหมู่เขาหั้นนะ
ถือว่าสุดๆจริงเนาะ
บ่มีก็แต่ว่า คนหลายหั้นนะลูกหลายนั่นนี่แล้วก็บ่มีอีก ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็เลยเมตตาสงสารเข้ามาหั้นแหละเนาะ ให้ทางบ่าวลาวกับทีมงาน เป็นสะพานบุญให้ ดีใจส่ำใดบ่าวสะโล
โดย
ดีใจส่ำใด
ดีใจ
จักเปอร์เซ็นต์
พี่เลี้ยวมาพี่เลี้ยวมากล้อง
มองนี่กันเนาะโดย
<laughs> ว่า
ดีใจจักเปอร์เซ็นต์
ตาลอยบ่
ฮะ
ดีใจจักเปอร์เซ็นต์ ดีใจหน่อยหรือดีใจหลาย
ดีใจหลาย
ใจลาย
ดีใจหลายบ่
คำว่าจักเปอร์เซ็นต์บางทีบ่เข้าใจได้
บ่ฮู้
เพิ่นบ่ฮู้
เราบ่จักว่าจักเปอร์เซ็นต์
บ่ฮู้แล้วบ่ได้เรียนเด้
คันคือบ้านเฮานี่จักเปอร์เซ็นต์100แล้วแหละ
ลอย
แต่ว่าเขาเจ้าบ่ฮู้จักแบบบางทีบางอย่าง
แม่น
บ่เข้าใจ
กระตุกน้ำแบบนี้อยู่นามีอยู่บ่
บ่มี
บ่มี
ก็
บ่มีก็เอาออกไปกินอยู่นา
ออกไปแบ่งกัน
โดย
คันมันหมดเนาะคันบ่อยากแบกน้ำไปก็ได้
แม่นมันเบิดจั่งเอาตุกเป่าไปหรือจะเอาไปกินอยู่นาก็ได้
เพื่อสิ
คันดุแบกออกไป
คันดูแบกเนาะ โอ้หนักเลยเผื่อเอาหนัก คันเอากระตุกเป่าไว้แค่ยุบไปกินน้ำใส่น้ำอยู่นา
ไปกันให้น้ำ
กินน้ำหมดไปแล้ว
สาดก็บ่ได้มีแล้วว่าในเทิงเฮือนนี่ บ่ได้มีสาดจากพื้นเลยแม่นบ่
นี่ก็ได้สองคน
พอดีเอาสาดนี่แหละไปปูอยู่เทิงฮะ
ปูเรียนมาเลยเนาะ เอามาแล้วต้องใช้ได้บ่ได้เป็นเก็บ <laughs> มาปูแล้ว มันซื้อมาให้ปู
ซื้อมาให้ใช้
ปูให้ใช้
พอดีบ่เกิบนะใส่พอดีบ่
เอาใส่ลองเบิ่งดู
พอดี ใช่
ไปสิเอาตัวใด
เบิ่งอันเบอร์ 10ครึ่งกับเบอร์9ครึ่งมันมีแต่สองเบอร์นี้
บ่คนละเบอร์เบิ่งดูเบอร์ไผเบอร์มัน
เบอร์หยังอะนะรู้จักอยู่บ่
น่าสิเก้าตัวนี้
เขาคือ
น่ะ
เบอร์9ครึ่งก็ให้น้อง เบอร์10 ครึ่งก็ให้อ้ายใส่
ไอ้ สาวพรวิไลนี่
เกือบของแท้ซ้ำเกือบก็ดี
อยู่ว่า
พอดีก็
กามาดาว
พอดีบ่ อืม
ในเบอร์เก้าเต็นคอยนอน
เจ้าก็ตอนนั้นก็ ไว้ใส่ไปนาก็ได้ <laughs>
หรือสิใส่ไปหาขุดจิหล่อก็ได้
ใช้ก็ไหม
เกิบมันอันนั้นแหละเกิบมันซนเข้าจังน่ะ
อืม
ใส่ไปหาหน่อไม้ไปขุดจิหล่อเนี่ยนี่ มันขาดอยู่ใช้กระทิ่มอยู่หั่นโลดแหล้ว
มากันอย่างตีนเปล่ามาเลย
<laughs>
<laughs> ใส่ทำไมเลยเลยเนาะไปยังไง
ทั้งมันขาดแล้วมันขาดอยู่แล้วเอาเสือกผูกไว้เฉย
แล้วเกิดของแท้ แต่สิใช้ของใหม่มัน
ใช้ระเบิดเลย โคชิโค
จะได้
พอดีว่ายืงมา
ตามาดาว เกิดมาดาว อ่ะกะขอบคุญขอบคุณผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
สำหรับเคสนี้ก็ดี เด้อก็สิให้ซุมเจ้าเด้อนมมือขึ้นเด้อเอื้อกับน้อง
ยกมือขึ้น
ขอบบุญขอบคุณผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นแล้วก็ให้เว้าเด้อ
ให้เราเว้าเด้อเว้า
ให้เว้าพี่นุกุลคนไทยอยู่อเมริกา
คุณ
ฝากเงินมา
ทางเงินมา
ช่วยเหลือครอบครัวผู้ค้า
ช่วยเหลือ
เว้าแห้งๆ
เว้าดังๆหน่อยเด้อ
ปล่อยแห้ง
บ่แห้งๆเด้อครับได้ยิน
ลองมาดูสาวอันสาวพรวิไล
ขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณขอบคุณ
พี่นุกุล
เออ
ปีนกคุณ
ปีมาคุณ
อืม
ที่เมตตา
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 สงสาร
สงสาร
ครอบครัวน้องๆ
ครอบครัวน้อง
ฝากเงินมาช่วยเหลือ
ๆฝากเงินมาช่วยเหลือ
ให้อยู่ดีมีแห้ง
อายุดีไม่แห้ง
ให้ร่ำให้รวย
ให้ร่ำให้รวย
สุขภาพเข้มแข็ง
สุขภาพแข็งแรง
เฮ็ดหยังทำหยังก็ให้เจริญเจริญเด้อ
เริ่ม
นะ พี่นุกุลเราเข้าใจอยู่แล้วละเพราะว่า ตุ้มเจ้าบ่ได้ห้ามได้เฮียนแต่ก็พยายามเด้อ
อืมพยายามเว้าเด้อ
พยายามจำพยายามเว้าให้ได้
อืม
เว้าให้ได้หั่นแหละ
เว้าให้ได้เด้อเถนา
บ่ได้เว้าเคินอีก
ผู้ใดคือกัน
เขินอีก
ลุ
เขินอายอีกเนาะบ่เคยเว้าแล้วเว้าก็เขินอายอีก ธรรมดามันก็สิคือแบบนักเรียนใหม่นั่นแหละนักเรียนใหม่ไปเจอหมู่คู่หรือว่าไปเจอในคู่ใหม่ๆแล้วบ่กล้าแสดงบ่กล้าเว้า
บ่กล้าแสดงออก
เอาว้าว
เออแบบเดียวกันนั่นแหละ
มาหานว้าว
บ่หานเว้าอีก
มานว่าวอีก
จกปากก็สิบ่ครบประมาณนั้นแหละ
แม่น
<laughs>
ก็บ่ติเขาเจ้าพี่น้องเอ้ยก็คอยเรียนรู้ไปเนาะสำนักเรียนใหม่ได้สองคนนี่สำนักเรียนใหม่โลด
มาฝึกใหม่นะสอนใหม่
<laughs>
บ่ได้เฮียนแต่ยังน้อยเด้
แม่นสำนักเรียนใหม่แหล้ว
มาเฮียนตอนอายุหลายแน่น้อยหนึง
แม่น
จื่อจำมาไว้อะแหละพอ
โดยโอเคเฮาก็สิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้แหละเนาะขอบคุญขอบคุณ FC เบิดซุคู่ซุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อพี่น้องเด้อเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเอ้ยเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวลาวพาเพลินเนาะและก็ทีมงานรวมทั้งครอบครัวของบ่าวสโลนำเด้อพี่น้องเอ้ยอ้ายนางลอยอันนี้เนาะนางลอยก็สิมีข่าวดีไวๆนี่แหละเนาะดีใจนะบ่น้องสิมีข่าวดี
โดย
โดย
ชาวพรวิไลได้จ้ะ
โดย
ก็ดีใจนำเบิดนั่นแหละเนาะเอ้ยน้องซุมเจ้าโอเคเด้อพี่น้องเด้อเอาสำบายดีสำบายดี
สบายดี
สบายดี
โดยโดยโดย